รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ คณะบริหารธุรกิจนำนักศึกษาโลจิสติกส์ มทร.ธัญบุรี ศึกษาดูงานโรงงานยาคูลท์ เสริมทักษะโลจิสติกส์สู่ความยั่งยืน
เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2568 นักศึกษาสาขาการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชน คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี หรือ มทร.ธัญบุรี นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วรางกูร อิศรางกูร ณ อยุธยา เดินทางเข้าศึกษาดูงาน ณ โรงงานยาคูลท์ ประเทศไทยจำกัด จังหวัดพระนครศรีอยุธยา การลงพื้นที่ครั้งนี้มีเป้าหมายให้นักศึกษาได้เรียนรู้เชิงลึกเกี่ยวกับการจัดการโลจิสติกส์ การวางแผนห่วงโซ่อุปทาน และเทคโนโลยีในอุตสาหกรรมการผลิตที่ทันสมัย โดยเฉพาะแนวทาง Green Production ของยาคูลท์ ซึ่งเน้นการผลิตที่ใส่ใจในสิ่งแวดล้อม ลดของเสียและใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้นักศึกษาได้รับประสบการณ์ตรงในการศึกษาขั้นตอนการผลิตนมเปรี้ยว ตั้งแต่การคัดเลือกวัตถุดิบจนถึงการขนส่งสินค้า โดยผู้เชี่ยวชาญได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการจัดการโลจิสติกส์อย่างรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ UN SDG ในด้านอุตสาหกรรม นวัตกรรม และการผลิตอย่างยั่งยืน กิจกรรมครั้งนี้ตอกย้ำความมุ่งมั่นของคณะบริหารธุรกิจ มทร.ธัญบุรี ในการสร้างบัณฑิตที่มีความรู้ควบคู่ไปกับการตระหนักถึงความยั่งยืน เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมในอนาคตอย่างสมดุล จารุดา ชาติไตรธนา วิทยุราชมงคลธัญบุรี รายงานค่ะ